안 녕 하 세 요
안 녕 하 세요 พวกเรา UnniUnnun
อันนี้ วันนี้นะคะจะมาดูเพลงแทยงแล้วก็ Wonstein นะคะเป็นเพลงใหม่เลยในช่อง SM Town นะคะ อันนี้ก็คือชื่อเพลงว่า Love Theory นะคะ
นี่
มาให้ดู สีสันสดใสมาก
ฮะ โอ้โห เอ็นดู
I think.
I think I'm falling in you deeply and slowly.
ชอบวอนสไตล์ร้องเพลงมาก
내가 뭘 하 는지
เคยฟังเขาร้อง
도 막 모를 정도로 I wanna be your Alexandro. I need a love dictionary.
โอ้
I need a love theory.
แทยงหล่อมาก
I need you, I need you.
제발 말을 걸어주지 마 내게는 머릿속이 새하얘져 버리니까는 말할 수가 있어야 말이지 말로는 뭐 못해 긴 연습도 철저히 해야 하는데 아무래도 머릿속에 뭐 문제가 있는 것 같아. 여름은 뭐하냐고 지금이 아니면 기회는 없는데 지금 떠나가는 그녀를 잡아야 해. She's far away from me. I don't know what I'm doing. Look at the theory book again. 뒤돌아 나를 보는 너의 모습에 또 다시 난 I think I'm falling in you deeply and slowly.
หล่อเลยค่ะ เฉย
내가 뭘 하는지 더 막 모를 정도로 You are my lovely fairy. I need a love dictionary. I need a love theory. I need you.
Yeah. 최소 너보다 사랑과 이별을 100번은 더 경험한 친구로서 I learn it.
Okay.
비교할 수가 없어. 감히 뭐라도 사주고 물어봐 네 고민 뭐가 문제임. 지금 이 노래 hook을 보니 시크하기엔 너무 늦었고 있는 그대로가 keep being learning.
เวลาแบบเปิดผม
너에게 많은 돈이 있고 영어도 되고 키도 나랑 비슷한데 아쉬운 점 하나 바로 자신감. 영어로 confidence TAEYONG you know. 못 참는 건 나도 이해해. 지금 전하는 건 반대. 내가 하는 말은 명심. 결국 넌 하겠지 만
I think I'm falling in you deeply and slowly. 내가 뭘 하는지 더 막 모를 정도로 You are my lovely fairy.
ทำไมมีท่า
I need a love dictionary. I need a love theory. I need you. 사랑은 헷갈리게 하잖아. 상대성 이론 보다 도 어려운 이론 같아 내겐 해답을 주겠니 one time.
สีสันแบบ
사랑 은 헷 갈리지 않는단 말 사실 내 가사가 아냐.
ดูแทยงเข้ามาก
이게 얼마나 어지러운 건지 난 알잖아.
But you got me feeling like my baby, baby, baby.
ทำไมทำเสียง
You are my only girl.
อ๋อ
You are the only one I see.
เขียนเสื้อได้ ไหม
I think I'm falling in you
อ๋อ
Deeply and slowly 내가 뭘 하는지 도 막 모를 정도로 You are my lovely fairy.
ฉากพระอาทิตย์
I need a love dictionary. I need a love theory. I need you, I need you. 야, Love Theory 뭐라 적혀 있어?
Love theory 잠깐 잠깐 내 찾아줄게 잠깐.
그때가 우리 준비한 눈빛 보여주면 돼?
그 개슴츠레하게 눈 떠야 돼. 사연 있는 남자처럼 개슴츠레하게 눈. 개슴.
아, 몰라. 갔다 올게. Baby.
Baby โอ
Baby อีล้อนน่าปะเนี่ย รู้ป่ะ Baby อีลอนน่าคืออะไร
คืออะไร
คือ TAEYONG ไปปลุกเต็นท์ ปลุกที่นอนอะแล้วก็บอกว่า Baby อีลอนน่าอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก แล้วก็พระอาทิตย์
อ่า
พระอาทิตย์ก็คือเต็นท์ เพราะว่าพระอาทิตย์มี ฝ่ายใต้ตาข้างซ้าย
อ่า
แล้วพระอาทิตย์ก็มี ฝ่ายใต้ตาข้างซ้ายเหมือนกัน
แป๊บหนึ่งนะ
คน ship อะ ก็มัน ship อะ
เรือเราแห้งละ
จริง
ได้
แต่ว่า TAEYONG ก็คือยัง เล่นอยู่อ้าว ship เองนะจ๊ะ
ไม่เรือยังดำเนินอยู่
ship เอง เออ
เรือยังแล่นอยู่
จริงๆมาพูดถึงเพลงดีกว่า
เพลงน่ารักดี
เพลงดีเออแล้วก็แบบสีสันสดใสมาก
เออ ชอบตอนสุดท้ายที่เป็นเหมือนแบบคุยวิดีโอคอลกันแต่ว่าเป็นแบบเชิงแรปๆหน่อยแต่ว่า
อืม เออ
acting
ใช่ acting แทยง
เออ โคตรน่ารัก
หล่อมาก
เออ สีผมก็คือ
จริงทำไมตอนพี่ทำแล้วมันไม่ดูดีแบบ TAEYONG ทำวะ ทำสีชมพูตั้งหลายรอบเลยนะ
มันอาจจะไม่เหมาะกับสีผิวเรา
เออจริง
อืม
เออแต่ TAEYONG เหมาะมาก ยอมเลยเมนเรา
พี่คนนั้นชื่ออะไรนะ
วันสไตล์
ทำไมเขียนอย่างนี้ล่ะ พี่เขาคือไม่เคยไม่รู้จักพี่เขาอะแต่ว่า
อืม
พี่เขาร้องดีจัง
จริงคือเพิ่งมารู้จักตอนที่เขาฟอร์มวงกับจีซอกจินแล้วเนี่ยมีสี่คนอ่ะเหมือนฟอร์มวงจากรายการ แบบเรียลิตี้อะไรเงี้ย
อ่า
เออแล้วก็มีจีซอกจินที่อยู่ Running Man ด้วยอะไรเงี้ยเออ
อ่าอ่า
แล้วเขาร้องเพลงเพอมากมอนสไตล์
แล้วทำไมถึงได้มา featuring กัน
นั่นสิ อาจจะรู้จักกันหรือเปล่า
เออเพลงน่ารักมาก
แต่นี้ TAEYONG น่าจะร่วมแต่งกันกับมอนสไตล์หรือเปล่าแต่ TAEYONG น่าจะแต่งเองเพราะว่าเหมือน
อ่า
TAEYONG เคย spoil เพลงนี้มาสักพักละ
อืม
ตอนแบบเขาไลฟ์อยู่อะไรเงี้ย
ทำไมเมื่อกี้เต้นได้ล่ะ
อ้าวซองไง คือแบบ เพลงเมนตัวเองก็ต้องแบบ
อ่านิดนึง
คอนเทนต์คอนใจต้องมาอีกหนึ่ง
ได้เราจะไม่ตกเทรนด์ของเมน
ถูกต้องและคือ
เมนส่งอะไรมาแล้วก็ต้องทำได้
ฟังแค่ท่อนฮุกอย่างเดียวเพราะว่าจะได้เต้นเป็นอะไรอย่างนี้
อ่า เพลงเพอทุกคน
เพลงน่ารักมาก
อืม
แทยงเก่ง จัง ก็ฝากด้วยนะคะเพลงของแทยงแล้วก็ featuring กับ Wonstein นะคะชื่อเพลงว่า Love Theory นะคะก็ไปดูได้ที่ช่อง SM Town เลยนะคะแล้วก็ฝากช่องเราด้วยนะคะเนียนะนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะวันนี้พวกเราก็ไปแล้วบ๊ายบาย